อืมตอด เยอะ ตอดเสย แม่ ผึ้งไม่กลัวควันอ่ะพี่น้อง เหมือนผมเห็นเป็นลายๆนั่นนั่นไง อู้ย มีแต่รังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นู่น โอ้ยมาเกาะนานยังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนเด้อ มาเกาะนานหรือยัง โอ้น่าจะเป็นรังแนวนั่น รังอย่างใหญ่เลยเออหัวน้ำอย่างใหญ่เออใหญ่กว่าแขนผมอ่ะนึกดูว่าใหญ่กว่าแขนผมอ่ะหัวน้ำมันนี่ผ่านแอดพาออกมาเลาะหามิ้มครับผมโอ้รังอย่างใหญ่เลยพี่น้องครับนู่น โอ้เขามากอแรกก็เจอเลยนู่น เอ้ย รังอย่างใหญ่ครับ เนี่ยสงสัยบันไดเขาลอยเข้ามาขึ้นเอาหรือเปล่า ลอยเข้ามาผ่านอะไร เอาละเดี๋ยวจัดการเลยครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูแล้วพี่น้องครับ โอ้รังใหญ่เลยครับรังนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นหัวน้ำครับเมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างแรงไม่รู้ว่าจะถอดเร็วปานนั้นไหมตอนนั้นแหละ เดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวจัดการเลยครับ โอ้รังอย่างใหญ่เลยพี่น้องครับรังนี่ อู้ใหญ่จริง อืมตอด เยอะ ตอดเสย แม่ ผึ้งไม่กลัวควันอ่ะพี่น้อง ดูกันชัดๆอีกทีนึงครับดูหัวหน้าพี่น้อง โอ้งามครับ อืมรังใหญ่ครับผม หัวหัวหัว อย่าต่อยกันนะ เฮ้ยหัวหน้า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 โอ้ อ๋อกันไกลกับพังอีก โอ้ดูหัวหน้า ไม้มันดีดครับ เสียงลังแตกนิดนึงอ่ะโดนหัวหน้ำนิดนึงอ่ะ แบบเนี้ยโดนแทะหัวหน้ำผม โอ้ต้องเลื่อย ฝั่งนู่นก็ไม่รู้ว่ามี ไม้ไหม แต่มันขึ้นมางัดกับไม้นะครับกับหัวนี่โอ้คักจริง หดน้ำแตกเลย โอ้หนักคัก หืม โอ้จับไม่อยู่หนัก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 จริงครับ โอ้หนักเถอะ โอ้ดูหัวน้ำครับเฮ้ยดูหัวน้ำรอยดีบนู่นน่ะ โอ้ โอ้หัวน้ำใหญ่ครับ อืมเอามาเอามาโปะไว้ ผมก็ลืมดูตะกี้นี่นะ โอ้ตายแล้ว เสียของเลย อืม จะผึ่งหายเมาก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องไปซื้อถุงยางใส่น้ำหวานไปก่อนครับ โอ้ยดูรังครับพี่น้องอื้อหัวน้ำอย่างใหญ่เออใหญ่กว่าแขนผมอ่ะนึกดูว่าใหญ่กว่าแขนผมอ่ะหัวน้ำมันนี่เออใหญ่จริง คัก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  อาดรังสวยด้วย อู้หัวน้ำสวยรังก็สวย นี่ ดูตะกร้าที่ผมเอามาครับ ดูมิ้มผม โอ้โห โคตรใหญ่นะใหญ่กว่าตะกร้าอีกผมจะใส่ยังไงนี่ นี่ผมจะไปซื้อเข่งใส่แล้วนี่ผมว่า โอ้ใส่บ่ได้ เออ ใส่ไม่ได้ครับผม นี่ <laughs> น้อยโพด โอ้ นะเดี๋ยวผูกเอาครับ ประมาณนี้แหละครับมา เดี๋ยวค่อยไปเอาหัวน้ำใส่ถุงยางครับผมอือเต็มตะกร้าอันเนี้ยลังเดี๋ยว โอ้เสียของเลยผม <laughs> ไม่เป็นไรดอกครับนี่ไม่ถือว่าเสียหายหลายเดี๋ยวไปซื้อถุงยางใส่ดีกว่าครับ ขับรถเลาะเล่นมาตามคลองครับผม มาตามลำสะเทศ เหมือนผมเห็นเป็นลายๆนั่นนั่นไง อู้ มีแต่ลังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นู่น โอ้ยมาเกาะนานยังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนเด้อ มาเกาะนานหรือยัง โอ้น่าจะเป็นลังแนวนั่น ลังอย่างใหญ่เลย บอดลังนี่ก็ใหญ่อีกแล้วครับผม อู้ด ที่ถ่ายดูยังไงเนี่ยให้ดูความใหญ่ของมันครับดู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  โอ้ใหญ่จริง มีแต่ลังใหญ่ๆครับ อ๋อมิมปะทาย พี่ไม้ปะทายมีแต่ลังใหญ่ๆเลย เอฟ ซี ส่งมาให้ดูครับได้มาในวันละสิบวันละเจ็ดแปดลังมีแต่ลังใหญ่ๆ นี่ผมก็ลองมาเลาะดูครับมีเวลาสี่ชั่วโมง ได้อีกแล้วครับผมหนึ่งลังครับเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวเป่าควันเข้าไปก่อนครับ ลุยกันครับผม พูดหัวน้ำ อีกแล้วพี่น้องครับหัวน้ำ ตะกร้าผมหน่อยไปเลยได้ดินะวันนี้ ถูบก็เหลือถูบขี้กากครับดอกเดียวดิ หมดแล้วเดี๋ยวต้องให้จะได้วนไปหาถูบใหม่แล้วครับซื้อถูบก่อน อยู่จนแก่เลยครับรังนี้ อึ๊บ จะไหลตกเหมืองกับพอละ อืม อืม อืดมีแต่หัวน้ำดีๆเฮ้ย เฮ้ยตกเหมืองตกเหมือง ตกเหมืองตกเหมือง เอาเขย่ากิ่งคอนเลยครับ โอ้เดี๋ยวแก่ไป อ่ะออกกันครับผม อีกหนึ่งลังครับผม อือ น้ำเชิงถอนหน่อยๆครับลังนี่ อือตัวน้ำดู คักจริงฮะ ลงตะกร้าครับเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ๋งเป้งเจ๋งเป้งไปเดินทางกันต่อครับผม ยังไม่ค่ำดอกปะนี่ เดินทางกันไปได้ยาวๆครับ นี่ก็เป็นริมเหมืองริมคลองครับผม ดู ดูไม้น้องครับ ไม้มันหนามีอ้นต้นใหญ่ๆเนาะ ดูหนูดูนี่ ดู มันจะมีรังใหญ่ๆอ้วนต้นอยู่เนาะ อืม เมื่อมีเสือ เอ้ยมันหนามีเลยรังใหญ่ๆไอ้อ้วนต้นอยู่นี่ อยู่ติดพื้นนี่ มันชอบรังใหญ่มันชอบทำอยู่ติดพื้นเนาะ มีไหม <laughs> ขอสักรังหน่อยอีกสักรังหน่อย เดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเห็นก็ยี่ถ่ายพี่น้องได้ชมได้ มาเจออีกรังหนึ่งครับ ล่างๆครับผม เฮ้ยมันน้ำพื้นที่ใหญ่เนาะ มันเกาะอยู่ตรงนู้นครับแต่มันล่วงลงข้างล่างครับ นี่โอ้ถ่ายเห็นไหมเนาะหัวน้ำมัน ชักอยู่ตรงไหนด้วยนี่ตองไม่เห็นเลยครับ อืมล่างครับที่ได้ นั่นครับผม พี่น้องตรงนี้แหละครับ ดีว่าตัดสินใจเข้ามาครับผมอ่ะ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ มาไกลครับรังนี้ ได้แต่น้ำก็ยังดีครับ อืมเพิ่งมาเกาะ คงไซใหญ่จากรังตะกี้แหละครับ ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว โอ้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  เอาละออกมา อืมเพื่อ อืม เอาพอได้หวานครับน้ำ ไป ออกกันครับผม เรียบร้อยดีครับรังนี่ <laughs> ดูรอยก็เจาะขึ้นไปครับโอ้แสดงว่ารังใหญ่ขนาดนี้ ใจเอาจริงๆครับนี่ก็ไผ่น้ำบุกขึ้นไปด้วยนี่ ขึ้นไปข้างบนสูงครับ มาไม่ทันก็อีกแหละกอดิ <laughs> เออ จากทางไปไหนด้วยนี่เนี่ยครับขอบริมบ่อนี่ครับริมบ่อครับ อันนี้ก็เป็นกอไผ่เนาะ มันชอบแท้ๆครับแบบนี้ริมน้ำเนาะช่วงนี้มันร้อนนะครับมันก็เข้ากอไผ่หนีฝน แล้วก็มีน้ำให้มันลงไปกินดา เออแน่นอน นี่แหละครับประมาณนี้ ตรงนี้มีรอยเจาะอีกแล้วครับ ครับ รอยเจาะครับ น่าจะอยู่โล่งๆเลยไม่น่าจะอยู่ลึกดอก ดูทรงไม่ค่อยมีรอยตัดกิ่งเข้าไปครับ รอยตัดอยู่นอกๆนี่แหละ เออ เนาะ มาไม่ทันเขาอีกแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยไปอีกหนึ่งกอครับผม ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอันนี้ รอยตัดใหม่ๆเลยต่ำๆครับเข้าไปหน่อยๆ โอ้ ไม่ทันพานเจ้าถิ่นครับผม <laughs> แล้วก็นึกว่าไม่มีใครหาฝั่งนี้ ลองขับเลาะเลาะเลาะมาดูฝั่งนี้ เชิงมีคนหาทีอยู่ครับ รอยเจาะสองกอสามกอแล้วล่ะที่ถ่ายที่เห็นมานี่ เออ ไป กลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานเดี๋ยวจัดลงใส่ถาดถ่ายพี่น้องเดี๋ยวชมกันอีกทีนึงครับผม โอ้เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ โอ้ดูพี่น้องครับดูผลงานครับโอ้ดูรังนี่เต็มถาดอะนึกดูว่าถาดนี่ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยเต็มถาดอะ โคตรใหญ่ครับ รังนี้ก็อีกรังหนึ่งครับอีกรังหนึ่ง อ่ากินไปแล้วครับผม <laughs> นี่แหละครับไม้ประทายนี่ก็โอ้ยสุดยอดจริงๆพี่น้องเลยดูหัวหนามเลย หัวหนามครับอ๋อ งามครับ อู้แน่นอนแน่นอนเออ ฝากติดตามกันด้วยครับผมคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม